สามสองหนึ่ง สวัสดีครับคุณผู้ชมครับสวัสดีครับวันนี้อยู่กับ
สวัสดีครับ
Magawn เอดิทอาร์ไทยแลนด์นะครับ
สวัสดีครับ
ครับ
คุณหยกครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ
ครับสวัสดีครับ ครับสวัสดีครับทุกท่านครับ ครับวันนี้นะครับเราก็จะมาคุยกันเรื่องอินเทอร์เน็ตเนาะเพราะว่า เอดิทอาร์ไทยแลนด์เนี่ยก็เป็นเว็บไซต์ที่นำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับอินเทอร์เน็ตเกี่ยวกับโทรคมนะครับเกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือ สี่จี ห้าจี นะครับซึ่งมีมาตั้งแต่ สองจี สามจี สี่จี ห้าจี มาแล้วนะครับ วันนี้ Magawn ก็จะมาคุยเรื่องของช่วงนี้ที่เราอยู่บ้านกันนะครับมันก็มี อัตราการใช้งานอินเทอร์เน็ตที่เพิ่มสูงขึ้นนะครับ
เอาละครับ
เอาเลยครับ
ก็ตอนนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเราจับสถิติจากต่างประเทศเนี่ยครับผมสิ่งที่เกิดขึ้นณขณะนี้เนี่ยครับคือยอดการใช้งานอินเทอร์เน็ตที่อยู่ในประเทศไทยเนี่ยและทั่วโลกเนี่ยเพิ่มสูงขึ้น โดยอัตราในการเพิ่มขึ้นเนี่ยมีนัยสำคัญครับอยู่ที่ว่ากลุ่มประเทศไหนที่มีการล็อกดาวน์ของประเทศเนี่ยมากที่สุด กลุ่มประเทศนั้นก็จะมีการใช้งานอินเทอร์เน็ตเพิ่มขึ้นครับคุณหยกครับ
อ่า อ่าโอเคครับ
อินเทอร์เน็ตในที่นี้เนี่ย ให้ทายให้ทายครับ ผมมีตัวเลือกให้สามตัวเลือกครับ ระหว่าง
ครับผม
เอเชีย
อ่า
อเมริกา
นะฮะ
ยุโรป พี่หยกคิดว่ากลุ่มชาติไหนครับผมที่มีการใช้งานอินเทอร์เน็ตมากที่สุดครับ
โอเค คิดว่าเป็นยุโรปครับ
อ่ายุโรปเป็นคำตอบอันดับสองครับไปมากลายเป็นประเทศไทยเนี่ยครับผมกับกับขอโทษครับกลายเป็นประเทศในกลุ่ม
อ๋อ โอ้
ในกลุ่มของเอเชียเนี่ยครับผมใช้งานอินเทอร์เน็ตค่อนข้างสูงมาก
เอเชีย โอ้
แต่สิ่งที่เราจะต้องลงลึกเข้าไปอีกครับคือด้วยโครงสร้างพื้นฐานนะครับผมแต่ละคนเนี่ยเขาก็จะใช้มือถือ
โอ้โห อืมครับ
สี่จี กันใช่ไหมครับยังไม่ค่อยมีใครใช้เน็ตบ้านหนาแน่นมาก
อ่าใช่ใช่ อ่าถูกต้อง
เท่ากับกลุ่มบางประเทศที่เจริญ
อ่า
เอาละดังนั้นเนี่ยการใช้อินเทอร์เน็ตเนี่ยมันก็จะไปโหลดในเครือข่ายของ สี่จี ถูกต้องไหมครับ
ถูกต้องครับ
อ่าดังนั้นเนี่ยกลุ่มประเทศเหล่านี้เนี่ย ก็จะมีการใช้งาน โครงข่าย สี่จี เนี่ยก็จะมีการจราจรที่ค่อนข้างติดขัดลองสังเกตในประเทศไทยดูครับประเทศไทยติดหนึ่งในนั้นด้วย
อ่า อืมอืม อ๋อ
ที่ใช้งานช่วงอินเทอร์เน็ต เยอะขึ้นช้าขึ้นอืดขึ้นถูกต้องไหมพี่นิโย
ใช่ อ่าถูกต้อง ใช่ใช่ครับ
เอาละ แล้วเราเนี่ยเริ่มช้าขึ้นตั้งแต่เดือนมีนาคม
ถูกต้องครับ
เมษายนอ่า
อ่าใช่
โอเคสิ่งที่เกิดขึ้นครับผมนอก กลุ่มประเทศอย่างประเทศเราเนี่ยมีการออกพรกฉุกเฉินใช่ไหม
ใช่ครับ
มาเลเซียก็เช่นเดียวกันครับพอเรามาตัดภาพครับผมมาดูที่สไลด์ครับผมสไลด์ของทางของ
อืม ครับ
Open Signal ครับผมได้เผยแพร่ครับว่า อย่างกลุ่มในประเทศมาเลเซีย
อืม
ไทยแลนด์
อ่าโอเค
พม่า
อ่า
อินโดนีเซีย กลุ่มประเทศเหล่านี้เนี่ยจะเป็นกลุ่มประเทศที่มีการใช้งานอินเทอร์เน็ตค่อนข้างหนักมาก
อืม อ่าใช่
ดังนั้นสิ่งที่จะต้องแก้ไขมากที่สุดนะครับผมก็คืออยากจะให้ทางรัฐบาลเนี่ยครับผมเพิ่มโครงสร้างพื้นฐานในการใช้งานอินเทอร์เน็ตโดยเฉพาะ Wi-Fi ในบ้านเพิ่มขึ้น เพราะอะไรเพราะว่าเวลาคนล็อกดาวน์เนี่ยคนก็จะต้องอยู่ในบ้านกันคุณโยก
อ่า ใช่ถูกต้องอ่าใช่
แล้วและที่สำคัญเนี่ยครับแต่สิ่งที่มีข้อเปรียบเทียบที่ดีนะครับคือ แล้วทำไมเกาหลีใต้
อืม
ญี่ปุ่น
ครับ
ไต้หวัน
อืม
ฮ่องกงทำไมกลุ่มประเทศเหล่านี้เนี่ย
เออเนาะ
ถึงไม่ค่อยมี การโหลดของโครงข่าย สี่จี เพราะโครงสร้างพื้นฐานของประเทศเหล่านี้เนี่ยเป็นโครงสร้างพื้นฐานที่
อ่า
ดีมาก
อ่าใช่ใช่
ดังนั้นสิ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยครับผมอยากจะให้ทุกท่านเนี่ยครับผม
เออ
หรือผู้ที่เกี่ยวข้องเนี่ยลองเอาข้อมูลเล็กๆตรงนี้ครับเราเอามาปรับใช้ดูกับนโยบายดูซึ่งเราเชื่อว่าการโหลดในประเทศไทยในการโหลดการใช้อินเทอร์เน็ตในประเทศไทยในช่วงเวลาดังกล่าวเนี่ยก็สูงขึ้นเช่นเดียวกันนะครับ
อืม อ่า
ผมก็เชื่อว่า
อืม
ข้อมูลจากทาง เอ ดี เอส แอล เนี่ยก็มีข้อมูลเช่นเดียวกันครับ
ได้ครับผม โอเคก็เท่าที่ดูนะฮะคือ จากที่บอกแหละก็คือว่าเรื่องของการใช้งานเน็ตเนาะคือมันจะมีการ offload นะครับระหว่าง สี่จี กับ Wi-Fi ถ้าเกิดว่ามีความพร้อมเรื่องโครงสร้างพื้นฐานเรื่องของการใช้งาน Wi-Fi บ้านกันเยอะเนี่ยมันก็ทำให้ไม่ต้องใช้ สี่จี ที่จะ ที่จะแบบว่าโหลดกันเยอะอย่างเงี้ยนะครับ อ่า โอเค ทีนี้ ถ้าเกิดจะดูในชาร์ตอย่างเงี้ยเขาพูดถึงตัว สี่จี download speed ใช่ไหมฮะ
ในขณะนี้ครับผมการใช้งานในประเทศไทยเนี่ยครับผมนอกจากว่าการดาวน์โหลดกันเยอะการอัปโหลดก็เยอะเนี่ยโครงโครงสร้างพื้นฐานเนี่ยครับ
อืม อืม เยอะด้วยใช่
ก็มีการใช้งานเพิ่มขึ้นแต่สิ่งที่น่าสนใจครับผมโปรโมชั่นในระหว่างที่เกิดขึ้นในวินาทีนี้มีการแข่งขันที่ค่อนข้างรุนแรงเกิดขึ้น
อืม
ซึ่ง ซึ่งเป็นสิ่งที่ดีสำหรับประเทศไทยด้วยซ้ำผู้บริโภคได้ใช้อินเทอร์เน็ตหนึ่งเมกในราคาห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทขึ้นไป
อ่า หนึ่งอ่าหนึ่งกิกใช่ไหมอ่า
ใน ใช่ครับผมขอโทษครับหนึ่งกิกในราคาห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทขึ้นไปซึ่งค่ายอื่นก็เริ่มทำตามเช่นเดียวกัน
อ่า โอเค ครับ อ่าใช่ใช่
โอเคครับ ซึ่ง stat ในที่นี้ก็จะปาเข้าไปผูกกับทาง เอ ดี เอส แอล ครับผม
อืม
คนล่าสุดเนี่ยครับผมคนใช้ เอ ดี เอส แอล ในอ่าคนใช้งานในการ test speed ผ่านเว็บ เอ ดี เอส แอล เป็นไงบ้างครับคุณหยกครับ
ครับ speed test นะครับเดี๋ยวขอดูหน้าจอผมนะครับ มาแล้วมาแล้วครับ สวัสดีครับ
ครับผม
อ่ามาแล้วครับพอดีเมื่อกี้จะคุยกันเรื่อง speed test ใช่ไหมเดี๋ยวให้ Magawn เล่าต่อก่อนแล้วกันครับ
ครับ ในระหว่างที่ถามว่าในต่างประเทศเนี่ยครับผมเมื่อโครงข่าย สี่จี และ สามจี เนี่ยครับของในแต่ละประเทศประเทศเนี่ยเกิดอาการติดติดขัดขัดเกิดขึ้นเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นเรามาดูที่รัฐบาลของอินเดียก่อนเลยครับผม นี่คือภาพล่าสุดครับผมกับการให้บริการฟรี ที่ประเทศอินเดียครับ มีการเริ่มลงโครงข่ายอย่าง
อ๋อเป็น Wi-Fi เหรอ
ใช่ครับ ลงโครงข่ายอย่างหนาแน่นเพิ่มขึ้นเลยครับ ในการที่จะให้บริการเพราะว่าเพราะว่า
อืม
ประชาชนแม้ว่าชาวอินเดียเนี่ยประชาชนส่วนใหญ่เนี่ยครับผมใช้เทคโนโลยี สองจี กันอยู่
อื
แต่ในบางพื้นที่เนี่ย
ม
สามจี และ สี่จี มีความสำคัญอย่างมาก และเทคโนโลยี Wi-Fi สามารถ
อืม
support โครงข่ายเหล่านี้ได้ดีมากเช่นเดียวกันครับ
อ๋อใช่ใช่
เราดูอีกกรณีหนึ่งนะครับผม สักครู่นะครับ อีกกรณีหนึ่งเนี่ยจะเป็นการให้ลงทะเบียนฟรีในการใช้งานอินเทอร์เน็ตในช่วงเวลาดังกล่าวนะครับ
อืม
ของภาครัฐเช่นเดียวกันครับ
อ่า
ซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยเราควรจะเริ่มค่อยๆที่จะให้ภาครัฐหรือหน่วยงานท้องถิ่นเนี่ยลองปรับเปลี่ยน
อืม อืมอืม
มุมมองหรือปรับเปลี่ยนลองเอา solution ในการใช้งานกลุ่มพวกนี้มาใช้ลองลองดูกันบ้างนะครับ
อืมอืม อันนี้นะฮะถ้าแสดงความเห็นเนี่ยคือ ด้วยการช่วยเหลือนะตอนเนี้ยมันก็คือเป็นการ add เพิ่ม อ่า speed ความเร็วใช่ไหมกับการ add เน็ตให้เพิ่มสำหรับคนที่มีอยู่
ใช่
แต่สำหรับคนที่เขาไม่มีล่ะ
ใช่
สำหรับคนที่เขา
ใช่
อ่าใช่ไหมคือแบบมันควรจะต้องมีการ provide ให้เขาอะครับมันควรจะมีการเพิ่มให้เขาอะครับเท่าที่ดูนะอันนี้คิดว่า
ใช่ ใช่ครับ
มันควรจะต้องมีการ อ่า จัดโครงสร้างพื้นฐานให้หมายความว่าก่อนหน้านี้เราจะเห็นพวก Wi-Fi ฟรีใช่ไหมที่เป็น Wi-Fi สาธารณะ อ่าแต่มันจะเป็นตามห้างไง มันจะเป็นตามห้างตามสถานที่ต่างๆแต่
ใช่ แล้วห้างก็ปิด ตลาดก็ปิด
ใช่แล้วห้างก็ปิดเฮ้ยทำไมห้างปิดแล้ว ทำไมมันมันควรจะต้องมาให้บริการ ที่มันแบบว่าครอบคลุม การใช้งานของคนทั่วไปที่เฮ้ย ถึงค่าเน็ตจะถูกลงอ่ะแต่มันก็เป็นค่าใช้จ่ายนะ ถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
อ่า ฉะนั้นเนี่ยโอเคทางเลือกคืออะไรทางเลือกคือใช้ซิม สี่จี สี่เมก สิบเมก สองร้อยบาท อ่ามันก็ใช่แต่ว่านั่นคือการเป็น ภาระของแต่ละคนอันนี้ขอยกตัวอย่างเพิ่มนะครับก็คือว่า ถึงเราใช้งานเน็ตบ้านกันนะแต่สิ่งที่เราอ่ะ อาจจะนึกไม่ถึงหรือว่าอาจจะลืมไปก็คือว่า พอเราอยู่บ้านอ่ะเราอยู่กันหลายคนอ่ะคนนึงสตรีมมิ่งคนนึงเล่นเกมคนนึงดูหนังคนนึงทำงาน เฮ้ยมันดึงหมดเลยนะ อ่ามันดึงหมดเลยอ่ะฉะนั้นเนี่ยการที่ จะให้รัฐบาลเนี่ยช่วย อ่าในการ อ่าเขาเรียกว่า อ่าสร้างโครงสร้างพื้นฐานเพิ่มเติมเพื่อให้ capacity มันใช้งานได้อะแล้วคนที่ไม่มีโอกาสเนี่ยได้มีโอกาสได้ใช้ครับ ผมว่าอันเนี้ยมันน่าสนใจสมมติว่าเดือนละร้อยก็ได้อะนะเพราะว่าทุกวันนี้ถ้าอ้างอิงตามพวก
ใช่
True Wi-Fi พวกนี้ก็เดือนละร้อยอยู่ละเพียงแต่ว่าพวกนี้ไม่ได้ครอบคลุมการใช้งานตามคอนโดหรือว่าบ้านพักอาศัย
อาใช่
นะครับ
ใช่ครับ
อันนี้ของที่ไหนครับเมื่อก่อน
อ่า ตรงนี้เป็นของ อ่า ในรัฐของ ของสหรัฐอเมริกาครับ
โอ้
อ๋อ ครับผมส่วนอีกกรณีหนึ่งครับ
อ่าฮะ
ที่เราจะมาขออนุญาตตัดภาพมา มา มาอีกส่วนหนึ่งนะครับผม สักครู่นะครับ
ครับ
เป็นผล test จากทาง เอ ดี เอส แอล Thailand เองครับ
ครับมาแล้วครับโอเค
โอเคครับผม
อ่าครับผมอันนี้นะครับอันนี้ต้องบอกว่าตั้งแต่ต้นปีเนี่ย เราเห็นความเร็วอินเทอร์เน็ตนะครับก็คืออันเนี้ย ผลตัวเนี้ยเขาเป็น Network Tool นะครับก็คือจะเป็นบริการ Speed Test Report ของเว็บไซต์ เอ ดี เอส แอล Thailand ซึ่งมีบริการ Speed Test ของ Nsurf อยู่นะฮะซึ่งผลตัวเนี้ยมาจากคนที่เราพวกเวลาที่เรากด test speed ในในเว็บนี้แหละ มันจะเก็บค่าข้อมูลนะแล้วมันมาดูเนี่ยวันนี้นะครับเรามาดูคลิกบอร์ดแบนของสามสิบวันล่าสุดเนี่ยปรากฏว่าวันที่ยี่สิบสี่เมษายนที่ผ่านมาครับ ความเร็วดาวน์โหลดนะครับทะลุพุ่งขึ้นสองร้อยเมกเรียบร้อยเลยอัพโหลดอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเมกนะครับซึ่ง ถ้านับตั้งแต่ต้นปีครับ อินเทอร์เน็ตบ้านเราอ่ะ มีความเร็วเฉลี่ยนะฮะอันนี้ต้องบอกว่าไม่ใช่ความเร็วที่เราติดแพ็กเกจเน็ตนะแต่เป็นความเร็วที่เรา speed test กันนะครับแล้วเก็บค่าเนี่ย จะอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบแล้วพุ่งมานะครับช่วงเดือนมีนาคมนะฮะช่วงที่เราเริ่มจะอยู่บ้านเนี่ยพวกที่แต่ว่ามันก็จะมีเรื่องของการ up speed การเปลี่ยน up แพ็กเกจอะไรของโอเปอเรเตอร์ ไอ เอส พี ต่างๆนะครับก็อันเนี้ยก็เลยทำให้เออตอนเนี้ย เราอยู่ในยุคที่ใช้เน็ตบ้านกันเป็นร้อยเมกแล้ว ไม่ว่าจะเป็นทั้งดาวน์โหลดและอัพโหลดครับ อันเนี้ยก็คือบอกว่าเฮ้ย ทุกวันเนี้ย อ่ะก่อนหน้านี้เราใช้ สี่จี ใช่ไหม สี่จี มันเร็วกว่าเน็ตบ้านอ่ะ แต่ทุกวันนี้เน็ตบ้านมันแซงขึ้นไปเป็นกิกละ แต่วันนี้เรามี ห้าจี เราพยายามที่จะ มี ห้าจี ที่สตรีมมิ่งใช่ไหมฮะแต่สุดท้ายขอกลับไปที่เรื่องของ การใช้งานกันก่อนนะ คือไม่ว่าจะเป็น สี่จี ห้าจี Wi-Fi ก็ตามนะครับอันนี้คือหน้าจอเนี่ยที่ เขาจะมี ด้านขวามือครับมันจะเป็น sample sample set คือจำนวนที่ทดสอบนะฮะหมายความว่า ไม่ใช่ว่าจำนวนที่ที่ที่ติดตั้งนะแต่เป็นจำนวนที่ทดสอบปรากฏว่า สาม ดี บี อ่ะมีการดาวน์โหลดที่สูงที่สุดคือ สองร้อยยี่สิบห้าจุดเจ็ดเจ็ด เมกเป็นการดาวน์โหลดนะครับซึ่งอันอื่นเนี่ยมันเทียบกับหนึ่ง สอง สามไม่ได้หรอกเพราะว่ามันมีเรื่องของค่า sample set เพิ่มขึ้นมาด้วยนะฮะแต่สิ่งที่จะต้องคิดคืออะไร ในหนึ่งบ้านอ่ะ เราใช้เน็ตกันกี่เครื่อง เราใช้ iPad ใช่ไหมฮะมี Nintendo Switch ใช่ไหม อ่ะแล้วเรามีคอมพิวเตอร์มีโน้ตบุ๊ก สมมติว่าคนหนึ่ง ผู้ชายอ่ะผู้ชายอยู่บ้าน ใช้คอมพิวเตอร์มีโน้ตบุ๊กหนึ่งตัว คอมพิวเตอร์ พี ซี หนึ่งตัว ผู้หญิงมีโน้ตบุ๊กหนึ่งตัว iPad หนึ่งตัว นะฮะแล้วก็ลูกอ่ะลูกก็ปิดเทอม ลูกก็มีคอมพิวเตอร์หรือว่ามี โทรศัพท์มือถืออีกหนึ่งเครื่องถามว่าในหนึ่งบ้านอ่ะมันมีการเชื่อมต่อกันกี่คน ใช่ไหมฉะนั้นเนี่ยไอ้ความเร็วหนึ่งร้อยเมกสองร้อยเมกเนี่ยจริงๆมันไม่ได้ถือว่ามันเร็วเลย ในเพื่อเมื่อเทียบกับจำนวน device ที่มันเชื่อมต่อนะตอนนี้นะเออมันกลายเป็นว่ามัน มันแย่มันไม่ใช่ไม่ได้แย่งกันเขาเรียกว่าแชร์กันใช้นะฮะ อ่าอันเนี้ยมันก็เลยมีมีการพูดถึงเรื่องของอินเทอร์เน็ตหนึ่งกิกขึ้นมานะว่าต่อไปอินเทอร์เน็ตหนึ่งกิกราคาถูกลงถามว่าเราต้องใช้เน็ตความเร็วสูงขนาดนั้นไหมไม่ แต่สิ่งที่ มันเป็นไป ตอนนี้เขาใช้คำว่า new normal เนาะ อ่า new normal คือทุกคนน่ะมันกลายเป็นว่าอยู่กับมือถือแล้วอ่ะ แล้ว มันไม่ใช่ single screen อ่ะมันคือเป็นคนหนึ่งมีหนึ่งหน้าจอคนหนึ่งมีสองหน้าจอสามหน้าจออะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วทุกคนก็จะเปิดไว้อ่ะ stream เขาเรียกว่า cast หน้าจอออกจอใหญ่ใช่ไหมแล้วมือถือก็เล่นอย่างอื่นไปอะไรอย่างเงี้ยครับ อ่าโอเคครับผมอันนี้ก็มาเล่าให้ฟังเรื่องของความเร็วเน็ต ที่ที่มีผลนะฮะแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยมันก็มีเรื่องราวของการใช้งานที่ ใช้กันเยอะขึ้นนะฮะอ่าไม่ได้มีแค่เรื่องความเร็วอย่างเดียวนะครับ โอเคครับ
ครับผมวันนี้ก็ขอบคุณทางพี่หยกด้วยนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวสัปดาห์หน้าเดี๋ยวเราก็มาจอยข้อมูลกันอีกนะครับผม
ครับผม ครับ ได้เลยครับผมก็สุดท้ายเนี่ยครับก็มองว่าอ่าการใช้งานอินเทอร์เน็ตเนี่ยมันเยอะขึ้นแล้ว อ่าทุกวันนี้คนที่ไม่เคยสั่งอาหารออนไลน์ก็มาสั่งใช่ไหม อ่ามันก็มีปริมาณการใช้งานอินเทอร์เน็ตเยอะขึ้นเยอะขึ้นเยอะขึ้นฉะนั้นบางคนเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าช่วงเนี้ย เน็ตบ้านเริ่มจะไม่พอละ สามร้อยเมกที่มันเยอะอาจจะไม่พอละ เพราะว่ามันใช้กันเยอะไง เผลอๆบางคนก็ไปใช้เน็ตมือถือเอานะฮะอ่าก็นี่แหละลองดูนะครับแล้วก็ถ้าเกิดใครสนใจเรื่องของ speed test เรื่องของ network เนี่ยลองเข้าไปที่เว็บไซต์ เอ ดี Thailand นะครับแล้วก็ติดตามทั้ง Magawn แล้วก็ผมนะครับที่เป็นนักเขียนอยู่ในเว็บไซต์ด้วยนะครับ
ครับผมครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ